สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า มากินก๋วยจั๊บญวนกับยายติ๋วจ้า มาเด้อค่ะเด้อก๋วยจั๊บญวนอร่อยอร่อยค่ะ ใส่ข้าวสวยจ้า มามามาต้มมันฮ้อน คือถ้าเป็นนั้นเท่ากับโจ๊กผสมก๋วยจั๊บนะคะ จ้า นี่ค่ะ มีเส้นก๋วยจั๊บด้วยค่ะ มีข้าวด้วยนะคะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินนำยายจ้ะ มา FC ทุกผู้ทุกคนแซ่บจ้ะ อร่อยอร่อย
อย่าเปิดนานนะลูก เดี๋ยวเบียร์ระเบิดค่ะ จ่ายยายหน้าโต๊ะเลยค่ะ ถือของไปด้วยค่ะ หน้าโต๊ะนี้ลูก จ่ายยายหน้าโต๊ะเนี่ยค่ะ คนละ 10 บาท เป็น 20
อ๋อ 20 บาทพอดีค่ะ ขอบคุณครับ มาเด้อ มากินนำยายเด้อ แซ่บแซ่บจ้ะ ขนม 2 เม็ดยายกินแล้วเด้อ
อย่าเล่นนะลูกน้องพาว รีบๆ นะ
อยากกินทั้งข้าว อยากกินทั้งข้าวเปียกจ้ะ ก็เลยจัดทั้งสองอย่างเลย <laughs> ตอนเช้า แซ่บจะแซ่บ พริกหวานเย็นถุงหนึ่ง แซ่บๆ จ้า มาเด้อค่ะเด้อ กินนำกันจ้า นี่จ้ะ <coughs> ผู้ใดบ่เคยกินลองเฮ็ดกินคือยายเด้อ แต่ว่าถ้าเป็นข้าวเหนียวเด้อ ยิ่งจะแซ่บกว่านี้จ้ะ มา เนื้อยายจักออกเอา ต้มเปื่อยๆจ้ะ ฮ้อน มาแซ่บๆนำยายเด้อจ้ะเด้อ สุผู้สุคนจ้า ซอยหมูยอใส่นำ เส้น แซ่บอีหลีจ้า ได้เกลือมานี่ มากินต่อเฮาบัดนี้พี่น้องจ้า ขายของเมื่อกี้นี่จ้ะ โหลหนึ่งจ้า
เสร็จยังน้องข้าวลูก
84เนาะ ยายติ๋วถักเสื้อสองสีจ้ะ ลายหนอนสองสีนะคะ นี่เพิ่งขึ้นเอวค่ะ นะคะ พี่น้องจ๋าสวยไหมคะ ยังบ่มีคนจองเด้อสั่งได้จ้า
ช้อน20ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ สั่งได้นะคะ ตัวนี้ยังไม่มีใครจองค่ะ จะเป็นเสื้อแขนถึงตรงนี้แล้วก็คอแหลมนะคะ นี่ค่ะ แล้วจะดูกันว่าเป็นตัวแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ ยายติ๋วก็มาให้พี่น้องเมืองน้ำมือซื้อ <laughs> คนเฒ่าบ่ฮู้จักสิเฮ็ดอีหยังเวลาว่างก็จับได้มาถัก รู้สึกว่ายายกินน้ำมันมะพร้าว แล้วก็มองเห็นจ้ะยายติ๋วกินมานี่ 2-3 เดือนแล้วจ้ะ มองเห็นถักผัดแต่ก่อนถักบ่ได้จ้ะ เบาหวานลงตามองเห็น ถักเสือได้ แซ่บมากจ้ะ สดฮ้อนๆยายติ๋วก็จะเห็นบางทีก็เห็นอยู่ที่นั่นแน่เพราะว่ายายติ๋วก็ขายของนำนะจ้า เนี่ยแล้วยายติ๋วจะกินต่ออยู่จ้ะยายติ๋วขอจบคลิปนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้า เลิฟเลิฟทุกคนนะจ้าบ๊ายบายจ้า